สบายดี
ครับสบายดีพ่อแม่พี่น้อง FC ทุกท่านทั้งลาวทั้งไทยแล้วก็อยู่ต่างประเทศอยู่สมองสุบอน มาพบมาพอกันคือเก่าเด้อกับปลาเมาและก็ SาวPhaeng นะคะ
นะคะ
นะคะนะคะมาวันนี้มามื้อนี้เด้อพี่น้องเด้อ มาบ้านนครไผ่เนาะบ้านนครไผ่มือขึ้นกับบ้านซีสว่างใต้อะไรพี่น้อง คุ้มนครไผ่
โดย
เมืองไซภูทองแขวงสวรรค์มานักเขต
เมื่อนี้เฮามาเฮาก็สิมาหาสองตายายเด้อพี่น้อง
มาหาสองตายายนะเมื่อนี้เวลานี
เพราะว่า
้
มาเติมความสุขให้เนาะ
เพราะว่ามาเติมความสุขให้ตากับยายหรือว่าพ่อเฒ่าแม่เฒ่านั่นเองเนาะ
มาเติมความสุขพี่น้อง
ให้มาเติมให้ SาวPhaeng
เอื้อยวาสนาพี่น้อง
มาจากเอื้อยวาสนา
จังหวัดร้อยเอ็ด
จังหวัดร้อยเอ็ด
ปัจจุบันอยู่สวีเดน
อยู่สวีเดน
มีเงินอยู่ 3,000 บาทพี่น้อง
3,000 บาท 3,000 บาท
แม่นเพราะว่าเพิ่น มาให้ตากับยายนะไปหาหมอเพิ่นนะป้าเมา
โอ้ขอบพระคุณหลายๆเด้อ
แล้วก็มีอีกเอื้อย ทิบเอื้อยติบพี่น้องเอื้อยติบ นครพนมผู้นี้
โอ้
มาสองเอื้อยเด้อพี่น้อง
โดย
มีเอื้อยวาสนาจากร้อยเอ็ดอยู่สวีเดนแล้วก็มีเอื้อยติ๊บอยู่นครพนมเอื้อยติ๊บนี่500
โดย โดย
บาท
ขอบพระคุณหลายๆเด้อ ที่เมตตาเนาะที่สงสาร ตากับยายเพิ่น
ไป เฮากับเขาไปหาตากับยายเลยเนาะ
เบิดละบ่ SาวPhaeng
เบิดสองเอื้อย
โอ้ยคนก็ได้ว่ามีอีกคนรู้ถารุ่นอยู่ เจ้าก็ได้เนาะคือบ่บอกว่าซองเอื้อยอยู่เฮือนผู้
เบิ่งใส่หมวกนะเอาป้ายมัน
บ่มีบอกว่าซองเอื้อยคนรู้นอยู่บักเฮิง
เอาป้าย อย่าเอาผมงอกมา
รุ่นอยู่บักเฮิง ผมงอกก็บ่มีเวลาย้อมตัวมีแต่ไปซอยบ้านซอยเมืองเจ้าบ่มีเวลาย้อมผมโพ
แม่นตี
ผัวเห็นผัวก็แห่งสิบ่มาใกล้แล้วเนาะพี่น้องเนาะเนี่ยเนาะต้องย้อมสีหยังพี่น้องย้อมสีหยังไปเข้าไปหาตากับยายเลยมาบอกกับป้าเมาบ่จบจักเทื่อ
ค่ะเฮากับเขาไปหาตากับยายเลยเนาะพี่น้องเนาะ เฮาก็เป็นสะพานบุญให้เอื้อยอีกแล้วเนาะ เป็นหมู่เป็นเพื่อนของเอื้อยสิริเด้อพี่น้องเพราะเอื้อยสิริเพิ่นก็ โอนมาซอยแล้วงวดก่อน ก็มามอบให้เป็นที่เรียบร้อยเนาะเป็นเครื่องใส่ของซอยแล้วก็เงินพันหาเนาะส่วนนั้นเนาะ
ขอยาย ลงมาพี่
วายว่าซะ ห่วยก็ได้ว่าไผแล้ววะ
ใหญ่ก็จะเอาปลาเสียมาใหญ่ โอ้โก
ลูกหลานนำมาให้
โอ้ลูกหลานเอา
เออ
เออดังไฟย่างบ่นั่ง
มา ไอ มาเมื่อก่อนบ่พ่อพ่อใหญ่
มันตายแล้ว
เขานั่งผู้พ่อใหญ่เขานั่งเฮียงกันผู้สองเขา มืดอยู่บ่นั่ง
แต่เฮียง แต่สิว่าเด้อ
พี่แจ้งแจ้งพี่เอ้ย
นั่งมองแจ้งพี่พ่อใหญ่มันมืด
เออติดเอา
ป้าพี่น้องเพิ่นบัดฮะย่างยังเนาะอันนี้เนาะ
เจ้าว่าที่ได้
เขียดกับกบ
เบิ่งตรวจเบิ่งดูหาสาวแพง
เนี่ย
เออกวดลงเลย
ตรวจเบิ่งดูฮะ ไผไปเยี่ยงเขียดเยี่ยงกบนี่
อ้า ตากับยายย่างกบย่างเขียด
ตากับยายคือเห็ดเป็นตากินแท้
ลูกเดียวกันดงแน่
ลูกหลานเอามาให้
มานี่ก็อีผู้เฮือเนื้อนี่ก็เอาให้นี่
ลูกหลานเพิ่นเอามาให้ได้ของอยู่ของกินกะฮอดกะเทิงเนาะพี่น้องเนาะ
สบายดีผู้ใหญ่แม่ใหญ่สบายดี
เข้มแข็ง
สบายดีแม่ใหญ่
แล้วสบายเจ้า
สบายดี
สบายดีพี่น้องแน่พี่
บายดีเด้อ
<laughs>
คนบ่เคยผ่านโอ้ย
มื้อนี้ก็มีข่าวดี เอื้อยทั้งเงินสวีเดนเนาะนางเนาะ
โดย
เพื่อสิมาเติมความสุขให้เอาเงินมาให้แม่ใหญ่กับพ่อใหญ่
โอ้ยโดย
เมียนไปหาหมอ
ให้ตากับยายไว้ไปหาหมอไว้ซื้ออยู่ซื้อกินนี่แหละเนาะ
สาธุบุญหาบุญ
คือบังเสาแท้เนาะ
บักตกกับเสลียงไปพี่ตีสาวแพง
เออนี่เห็นแล้วเห็นแล้ว
แล้วใช้สาวแพงมาตี
เอาแต่ลูกเจ้าโคตรได้
เพราะว่าซื้อกะเก่าไปแล้วเนาะ
โดย
ซื้อกะเก่าไปแล้วมีเอื้อยสองคนฝากมาให้ตากับยาย เป็นจำนวน 3,500 บาท
โอ้ย
แม่ใหญ่ก็ขอบใจลูกหลาน
ขอบคุณเด้
พ่อใหญ่คือกัน
ออยู่ดีมีแห้งเด้อเบิดผู้คน
มันยืน
อยู่ดีมีแห้ง
มันยืนมันยืน
ไว้เอาไปหาหมอแล้วก็ไว้ซื้อกินเด้อ
ก็แม่นั่นแหละ
เจ้า
สองพ่อสองตายายนี่ละ
มื้อนั้นรถ ในเขารถกินนั่นผู้กูเก๋ๆใส่เบิดคืน
เป็นหยัง
หวายไอแล้ว
<laughs>
เอาแล้ว
พิษบ่
พีชแล้วเบาหวาน
เออถ้าพิษก็อย่ากินเด้อ
โอ้ พิษระบกินไว้ให้
เมียนให้แต่พ่อใหญ่กิน
เออ
เนาะ อ๋อไอ้เบิดคืนแม่ใหญ่ว่ะ
ไอเบิดคืนจังสิหมดตายหมับผมว่า
<laughs>
เป็นไม่ได้ แคกแคกแคกอยู่
เอามาให้กินเนี่ยมีแห้งผัดสิตายหมับช้ำแม่ใหญ่ว่ะ
บ่ตายหมับแล้วของเบาหวานมัน
โอ
เก็บไว้ดีๆ
หวาน
้
เด้ออย่าลงบ่อนไว้เด้อเงินนะ
โดยบ่ลงดอก
สาวแพงก็เป็นแต่บอกแม่ใหญ่พ่อใหญ่หักสาวแพงกันยังสัวแล้วเนาะถิ่มฮอดแหวน
เอา อัน ขั้นมาเถอะนาเถอะนายนี่ลองมึงนมจืดกันสิกินได้เนาะ
โดย
ลองกินจังหน่อยนะค่ะฉันนั่นบ่มีแห้งได้กินหยังก็บ่ได้
ก็แม่
แท้ป้านม
คิดตะกี้
เป็นปอดนะ
มาม่าอันนั้นก็กินมาม่า
นมเขาเจ้าบ่ให้กินพวกเป็นเบาหวานนั่น
กันตัวฉุ่มมันได้
กบเขียดสิเอาอยู่บ่กบบ่
โอ้มาม่านะโต๊ะสม โต๊ะได้กินบ่ได้
มึงดูป้าเมาเราถามสิเอาอยู่บ่กบ
มาแล้วเอา กบเอาถามเพิ่นดูเพิ่นสิเอาน้ำบ่กบเอาเมื่อกินแรง
เอาบ่กบดิบได้
กบดิบเนี่ยบ่เอา
แม่ใหญ่เอาไว้กินช้า
เออเจ้าเจ้า
แล้ววะ กินก็กินเนาะ
โอ้ยเจ้าแห่งเถ่าหาบ่ได้ครั้งเมียนกิน
โอ้ย บันกันกิน
ตากแห้งเมียนกิน
บ่ได้หา
อันนั้นได้นะมันหัก
กินน้ำลูกน้ำหลานเนี่ย
กะเฮ็ด
หักพ่อใหญ่นะอยู่ดีไม่แห้งอยู่บ่
ก็บ่ปานใดแหละ
เราก็ไปใส่ชะโลมมันดงพุ่น
โอ้
ไปนอนหกหมอลูกจนไห้น้ำมันก็ไปองใดนี่
500 ซีซีฮักกะไข่แน่
ลูกจนหายน้ำ
ก็ <laughs> ว่าสิเบิด
โอ
ตัวเองว่าเบิดสิไปก่อนเท่านี้แล้ว
้
มันคนเฒ่าเนาะ
ตัวเองว่าวัง
เป็นเมื่อยบ่หรือว่ามีโรคประจำตัวคือแม่ใหญ่
ทิศก่อนนี่นะ วังทิศก่อนถามร้านกว่าวังทิศก่อน
บ่ได้มีหยังเรา
ตั้งเป็นเมื่อย
บ่ได้
แล้วเจ็บท้อง
เป็นเมื่อเจ็บท้องแน่
เอ็นมันนูน
โอ
นี่
ขึ้นนูนขึ้น
้
มันละหากบาน
บ่ได้ติดโรคนำแม่ใหญ่บ่
บ่
มันอยากเสียหูเนี่ยคอยก็ได้ อันใดยังก็มีแต่เล่าเล่า
ย่านว่าเป็นคือกันหั่นนะ
บ่ได้เป็นแล้วนั่น เราบ่ได้เป็นดอก
แม่นี่ที่แท้นี่ต้นนักนี่ไปวันเพราะว่า โต
อันนี้ที่แต่เดือน11 12
อันไอ้น่ะเรากินยาโครงการอยู่เนาะมันก็คุ้มโลกอยู่เนาะ
โดย
โอ้ยสาธุเลย
อันนี้เป็นการอัน
ลูกหลานมาโผด
ดีใจแล้ว
สาธุให้ผู้เจ้าอยู่ดีไม่แห้ง
ดีใจบ่แม่ใหญ่
อวยพรได้แม่ใหญ่อวยพรให้เอื้อยแหน่ผู้อันฝากเงินมาให้
เกิดมาบ่เคยจะเถื่อ
อวยพรให้เอื้อยเพิ่นแน่
จักสิอ่อยได้แม่เขาก็บ่เป็นเว้าเนาะ
เว้าบ่เป็น
เว้าบ่เป็น
โอ
อายุดีมีแห้งเท่านั้นแล้ว
้ โอ้ย
อยู่ดีไม่แห้งให้มันให้ยืน เป็นได้
อยู่ดีมีแห้งเด้อมาช่วยแล้วกัน
ให้เจ้าอยู่ดีหัวได้ได้
รับให้รวยไปมื้อหน้าพุ่นแล้ว
ให้มันยัง
<laughs>
ว่าบ่เป็นให้เนาะคนว่าบ่เป็น
เว้าบ่เป็น
อ่ะเด้อเอื้อย Sào Pheeng กับป้าเมาก็มาเป็นสะพานบุญหั่นแหละเด้อ
สาธุ
อันเอื้อยเพิ่นน่ะ เพิ่นกับผัวฮักกะเสียได้เดือนกว่านี่แหละเพิ่นก็เลยแบบว่าอยากทำบุญหั่นนะ
เอื้อยจะได้
เอื้อยผู้ผากเงินมาให้นี่
เอื้อยอยู่สวีเดนนี่ล่ะ
เจ้าเจ้า
เป็นผากเงินมาให้เจ้านี่
โอ้ย
เพราะว่าผัวเพิ่นก็ตายใหม่ๆนะเพิ่นก็เลยอยากทำบุญทำหยังหั่นนะ
อยากทำบุญทำทานผัวเพิ่นฮักกะเสีย
แม่นเพิ่นทำบุญมาแบบว่าซอยคนทุกข์คนยากจังซี่เด้
นี่แหละงอแม่มท้องเท่านี่แหล้วเห็น
โดย
ลูกหลานมากินเขียดได้ของกินเขามาส่ง
โอ
มาซอยเลยเด้อเอื้อย้เด้อเป็นสะพานบุญก็ขอให้ได้บุญหลายๆเด้อวันนี้
สาธุ บุญลาย
ให้เจริญรุ่งเรือง
โอ้ย ก็มาส่งให้ มาเติมความสุขให้ตากับยายเหียบห้อยเนาะ
สาธุให้อยู่ดี
โดย
เหียบห้อยได้หับเงินเหียบห้อย
มีแห้งมันยืน
แล้วก็ขอขอบพระคุณหลายๆเด้อเอื้อยทั้งสองคอยมีสุขภาพแข็งแรง
เจ้า สาธุอยู่ดีมีแห้ง เจ้าเจ้า
ขอให้ร่ำให้รวยนอนรับให้ได้เงินหมื่นนอนตื่นให้ได้เงินแสนแบนเงินแบนมือมาให้ได้แก้วมณีโชติโทษให้ บ่ให้มาพานม่านให้บ่ให้มาเบียดเด้อขอให้ร่ำให้รวย
สาธ
เบิดทั้งสองเด้อขอให้มีแต่ความสุขกายสุขใจ
ุ
เนาะ
โดย
ได้มาสำนี่ก็ให้เจ้าได้ขึ้นเป็นร้อยเท่าผู้เด้อเอ้ยเด้อ สาธุเหียบห้อยละ
สาธุ
แต่เฮาก็สิได้เมื่อเนาะบัดนี้
เนาะ โดย
เมื่อแล้ว
ก็สิได้เมื่อเด้อแม่ใหญ่พ่อ
เอ
เจ้าเจ้า
ใหญ่บัดนี้เด้อ
อเมื่อ
เจ้า
ให้ดีมีแห้ง
<laughs> คันมีอันเพิ่นมาซอยก็เอามาอีก
เจ้า
โดยก็อิงตามเนาะฟังไปเรื่อย
สาธุอิงตามแหละบ่ตีลูกตีเต่า
บ่ตีแล
ๆ
แหละ
้วได้
โดย
หน่อยได้หลายก็บ่ได้ว่ากันดอก
กระบุญฮอดยอดเกี้ยวเนาะบ่ได้ฮู้จักใด
ก็แม่น
ภายนอกบอกเนาะ
เป็นท่าบ่หน้าบ่
ชาวนาบอก
ห้องมันมาลิดในห้องเรา
<laughs> ชาวนาบอกกับพ่อเฒ่ากับแม่เฒ่า
แล้วเฮาสิพามาดอกไผ่มื้ออื่นมันว่า พาเขาเจ้ามามันว่า
ครบหน้าที่แล้ววะ Sào Pheang
5กับ7
อ๋
7
อย่างอันแบบโบราณ
ย่างคือย่าง
ไปเฮาก็สิได้เมื่อเด้อพ่อใหญ่แม่ใหญ่
เจ้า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 โชคดีเข้มแข็งมั่นยืน
โดย เด้นะเพื่อนใกล้ๆกันนี้กับนางผู้นี่ กับเบิ่งชมรวบรวบกันเด้ใกล้ๆเนาะ
เพื่อนพ่อใหญ่ก็ใกล้ๆกับเพื่อนนางเดือนที่เฮามาซอยอันเขาเมื่อนั่นแหละเนาะพี่น้อง
สบายดีนางเดือน
สบายดีสบายดี ให้อยู่ดีมีแห้งเด้อผู้มาซอยลูกซอยหลานก็ได้ให้ร่ำให้รวย
<laughs>
โดย
ไปเมื่อหนา ให้เบิ่งให้แย่งลูกหลานน้องนงต่อไปในเด้อ
โดย
เพื่อนติดกันกับอันพ่อใหญ่นี่เนาะใกล้ๆกันนี่
<laughs> ไป
ได้คำอยู่ของกินเพิ่นก็สิแบ่งมาให้พ่อใหญ่ใกล้ๆกันนี่เนาะ
กินน้ำกันนี่แล้วกับพ่อใหญ่นั่น
ไป
ไป
ย่างปะเหมา
เมื่อเนาะบัดนี้เนาะ
ได้กล้าหรือบ่ป้า
เฮ้ย
บ่ทันได้
หากะแซ่หากะแซ่กระปู
หาก็เอากระปุกลง
บอกแห้งอยู่บ่ทางบ้านนะ
แห้งแห้ง บอกอยู่เบิดคืน
หาก็เอา
เดินก็กว้างดีเนาะ
โอ้
ยังบ่คักเอาให้คักคัก
เดินในเชิญ
ฮะ
เดินลุงเชิญนะให้มาอยู่น้ำ
โอ้มาอยู่นะ
<laughs>
เอาคักคักเด้อลูกเอ้ย
โอ้เดินก็เดินลูกเดินล้านดอก โอ้มาอยู่น้ำลูกน้ำล้านลูกล้านกับใจดีใจกว้างพี่น้อง หายตากำยายมาปลุกอยู่น้ำนี่แต่ไล่ผ่านละปีเลย โอ้ ช่องเถา ชีวิตช่องเถาพี่น้องเนาะ ว้ายลืมหมวกอีกแล้ว หัวใจจังเลย
ป้านน่ะญาติบอกผู้เฒ่าอย่าไปถิ่มเงินเด้อพี่น้อง <laughs> เบิ่งเอา
ผู้ขานี่ผมเป็นตาสแต
ป้าเมายังค่ายถิ่มหมวก <laughs> ซาใจยังให้ถิ่มผัวบ่ละ
ไปใช้ลืมหั่นผัดพัวน่ะบ่มีลืม หมวกนี่ลืมเอาลืมเอาเนี่ยมันปกหัวไห้นี่ ก็จะไม่ซะ ผัดพัวเนี่ยเขาไปเป็นปีก็ยังบ่ลืมอยู่น่ะ
<laughs> โอ้ย
จะไม่ซะเป็นจะสั่งของพี่น้องเนาะป้าเมา
ซาใจก็อยากให้ลืมผัวไปแล้ว SาวPhaeng นี่อยากให้เอื้อยหาเอาใหม่แล้วพี่น้อง
ผัดบ่ลืมเฮ็ดจังได้สนะ เขาบอกให้ลืมให้ลืมก็บ่ลืมผัดหมวกนี่ลืมเอาลืมเอาไปใช้ลืมมองหันเนี่ยมันขังแดดขังลมให้นี่
คันว่ามีเมียก็เปิดตัวเปิดต้นเมียมาแม่สิให้ป้าเมาลืม <laughs> คันมีเมียปุ๊บนี่ป้าเมาลืมปรับแล้วได้อนี่
<laughs>
อันนี้ยังบ่ฮู้ข่าวเนาะพี่น้อง
โดยผู้ข่าวผู้ข่าว
อืม
จักเป็นจังใดเนาะจักอยู่ดีไม่แห้งหรือบ่สามีป้าเมากะ ขั้นไผได้เบิ่งได้ชมคันสามีข่อยได้ชมก็ส่งข่าวมาให้เด้อ ดอกพางงามเนาะ
มาฮอนี่ก็สิปิดคลิปนะพี่น้อง
อ้าวบินหม่องนี่สูงอีหลีเห็นว่าผู้มุกดาหารผู้
ใช่
นั่นจุ่มคุมอยู่น่ะ
ผู้มุกดาหารใช่บ่มุกดาหารยังสิมาเสิงอยู่พี่
แม่น เอ้ามันลามมาหาได้ยาวๆ
อืม
จักสิเฮือหยังเฮาไปในหน้าประหงน่ะก็เลี้ยวเห็น
มุกดาหารบ่อนน่ะนะ
ผู้ล้มมันยาวผู้ล้มน่ะ ขนาดน่ะเด้น่ะโอ้เป็นคู่ของหนึ่ง
อืม
บินหมองนี่มันสูงมันเลยแนมเห็นผู้
มาฮอนี่ก็สิปิดคลิปนะพี่น้องรอชมคลิปหน้าสบายดี